ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับขอบคุณ เฮียนอนเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณเจ้าที่อปพล นะครับทุกท่านทุกนายนะครับที่ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเข้ามานี่ได้มาเป็นดอกไม้ประดับงานลูกหลานสาวน้อยแพงขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ ไปรุ่นบ้านเราน่ารักมากเลยนะครับบ่มีตีกันเลย ฟังมาโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับทีมงานลูกหลาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง สิได้กลับมารับใส่พี่น้องบ้านเฮาอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเมื่อนี้นะครับทีมงานลูกหลานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
อ๋อแม่หิ่งห้อยเต็มหมดแล้ว วันนี้มาเล่นมุกกูละ แม่ยิงหอย
ครับ
เราวิ่งกายเหรอ
ก็จังเราเบอร์นี่ล่ะเรายางกายไปจะบอกไม่
วันนี้ไม่ได้นอน
ฟิล์ม
ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันหมด
น้องฟิล์มณัฐพงษ์
บอ พี่ ไม่ได้มาพี่ไม่ได้พี่กันนอนจวดอย่างเดียวบนหนาบนแตง
โอ้โห ปังปังปัง ปังปุริเย่เล
แต่งหน้า
ย
ให้ดูเป็นผมก่อนเดี๋ยวว่าผมสิได้ถอดสูท
<chuckles> เสียงคือเป็นแนวนี้
ไปฟิล์มไปไปดิไทยให้มา
เออ อือฮึ อ้าว นางเอกเรามาแล้วค่ะ
ทำไมเขาไม่รอหนูล่ะ
<chuckles>
เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่บอกเขาให้ ก็ไม่รอไอ้เต้า ก็ไม่รอแฟนไอ้เต้าเลย
กาวากาวาแบบ
เต้ยลาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่น้องตา
สวัสดีครับ
เอก
พี่เอกรัตนบุรีครับ นี่ เบิดเนื้อเบิดตัวเหลื่อมแต่หัวเด้อพี่น้อง
อืม
หัวเหลืองเหลือง ฮะ
โอ้
เออลองถ่ายก่อน
<chuckles>
เออเสียอยู่ เสียอยู่ฟ้าผ่าได้ไหม
นั่น
ยังไง
ฟ้าผ่าได้ไหมเหลื่อมไหล
ไม่อัน คุณบุคคลเหรอวะ
เราว่ากูว่าเบิดเบิดเนื้อเบิดตัวหัวเหลื่อมแล้วว่าบ่คนเหลื่อมแต่หัวหำคนเหลื่อม
ยิ้มหนึ่ง อ่อนกล้องตรงนี้เขียวเนาะ
กูก็เลยว่าฟ้าผ่าได้ไหม ฮะ มึงมันไม่ได้เหลี่ยมธรรมดาเด้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ธรรมดาดีกว่า
แต่ตอนนี้ข่าวว่าตอน
เอาอีปาก
ยิงข่าวแม่ตั้งกล้องมันบอกว่าอย่าเห็นลูกปีนเห็นลูกปีนแลนหนาฟังไปฟัง พ่อแม่ตอนแรกว่าจะไปคลองฉากหาพี่ก็นึกว่าจะไม่เตยเตยเข่าเนาะเอาก็เตยออกกันบอเตยออกคือว่าแบบ บ่ได้เตยบ่ได้เตยบ่สิ้น เพราะหมายถึงว่าช่วงเตยเข่าน่ะเอ้ยเตยออก
อะไรบ่ฟ้าวเบียร์
มันมีช่วงเตยออกกันบอ
อะไรก็มาบ่ฟ้าวรถน้อยอยู่ใน
อันนี้เตยเขาคือยางเขามาก่อนเพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ฟ้อนน้ำแบบน้ำมู
แก้ม
คิดว่านั่น
มาบ่ฟ้าวนะรถอยู่ใน
เขามาก็เลยบ่ได้ไป ใส่สดอยู่เพิ่นบอกว่า เอาจริงๆอ่ะพี่ปอก็หลับด้วยเพราะว่าอย่างมันไม่ได้นอนเมื่อวานมันเพลีย
เอารถพระเจ้า
ไม่ได้นอน
เอารถพระเจ้า
ดียังได้ไปหามาไล่มาให้ได้
บ่ฟ้าวเขารถอยู่ในบ่ฟ้าว
นี่ก็ขอยกความดีให้คนนี้ครับพี่น้อง ที่ทำเพื่อน้อง
เดี๋ยว
ปังซุมือก็ดีเราจะได้มีเงินเก็บ วันนี้ก็บ่ถามว่ามีเวลาใส่บ่มีเวลาใส่เงินดอกครับเวลานอนก็บ่มีครับตอนนี้
ค่ะ
ซื้อกินเต็มที่ก็กินข้าวตอนเช้าโจ๊กกับหมูปิ้งธรรมละ ทีนี้ละสิได้ซื้ออันประมาณอ่า เอาผาด
ฮะอะไรนะ
เอาผาด
เอาผาดยังเอาผาด
ฮะ
ยังเอาผาด
เอาผาด
ไม่ใช่เพราะว่าแม่ได้เล่นตัวนี้ส่วนมากอะเกือบร้อยกว่าคน
อันนี้เว้าหยอกกันนะครับ
ไปเอฟ ซี น้องฟิล์ม เราก็เลยก็ต้องฝากไปฟังคุณ ไอเป็น
ปีนี้พระ ปีนี้มีเป้าหมายนะครับ มีพาพามีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
คือเอาผาด
บ่ละ สี่ล้านเพิ่นสิไปหาเงินมาซื้ออยู่หันได้
เอาผาด
เอาเปล่า
อ้าวชี ชีมาจากไหนชี สีชมพูโอ้ชีสีชมพูพิงเชียร์
พิง ไปไปเมียนของ ไปครับ
อ่า
โอ้ยเสียงผมมีอยากบอกอยู่แต่ว่า
อืม <chuckles>
นี่ร้องเพลงกับบ่มีเสียง
เสียงไม่มี
เหมือนกันเป็นแค่ทุกคนเลยนะ
เรียนบ่ได้เพราะว่าอย่าง นอนหน่อยเหรอบ่มีพลังแหม วันนี้ร้องเพลงดีว่า
อาจารย์นักดนตรีก็เตรียมเก็บของ
บ่มีพลังเลยแบบไง จากที่แบบ
หลังเต้ยลาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
เคยแบบเสียงไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว มันมันหลง จริง มื้อนี้ไปว่าไปว่าไปซอยงานองค์กรครับบอกว่านี่พาน้องๆมา
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ไปแสดงที่ปี
บอกว่านี่ ทางทีมงานว่าถ้าบ่มีทีมงานพี่เปามาไม่มีคนเล่นให้เลย เพราะว่าแถวให้บ้านแถวนั้นก็บ่ค่อยได้ ว่าจอยน้ำมันไหลส่วนมันเพิ่นมาตอนตอนละคำเนาะ มีแม่เพิ่นเพิ่นจะมาหุ่มกัน ช่วงแห่ขันหมากเที่ยงมันบะ
ของ หลังจากเด็กรับเด็กนักเรียน
ช่วงแดดจ้าแล้วมันบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้นะมันร้อน
อืม
แม่น
บุคลากรไม่มี
แม่น เทิงได้ เทิงต้องตากแดดแห่แห่ขบวนขันหมาก มาซอยงานนั้นจนจนแล้วจนนั้นก็จั่งได้ มา กดก็เหงาผูกก็เหงาถูก